สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครอง มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่ามากับใครคะ ไหนคะ ตรงไหนนะคะ เจอหรือยังคะ อ้าว <laughs> วันนี้คุณครูเมย์พาเจ้าลูกหมีจอมซนมาด้วยค่ะ แอบบอกเด็กๆนิดนึงว่าเจ้าลูกหมีจอมซนเนี่ยน่าสงสารมากๆเลย แต่ว่าน่าสงสารยังไง เดี๋ยวเด็กๆต้องรอติดตามนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไร นี่ดูจากการแต่งตัวของคุณครูเมย์นะคะ ทราบหรือยังคะว่าทำกิจกรรมอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมนิทานโยคะ จะให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกสมาธิฟังนิทานแล้วก็ทำท่าโยคะง่ายๆไปด้วย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานโยคะเรื่องหมีน้อยผู้โดดเดี่ยวกันค่ะ นามัสเตค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมาทำท่าโยคะนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกสมาธิกันก่อนค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ เอามือขึ้นมาค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางแบบนี้เลย หงายมือขึ้นมานะคะ แล้วก็วางไว้ที่เข่าของตัวเอง หลับตานะคะ แล้วก็หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ฝึกสมาธิไปด้วยกัน นับพร้อมกันด้วยนะคะ หนึ่งถึงห้า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆค่อยๆลืมตาช้าๆนะคะ หลังจากที่เด็กๆฝึกสมาธิกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยืดเหยียดร่างกายกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งขัดสมาธิด้วยท่าอาสนะนะคะ เด็กๆนั่งแบบนี้เลย ไม่ยกขาขึ้นมานะคะ ให้เอาขาวางลงไปกับเสื่อทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นค่ะ ให้เด็กๆยกมือขึ้นสูงๆ แล้วก็พับแขนลงมาค่ะ เอามือจับที่ข้อศอกตัวเองไว้ เด็กๆไม่นั่งหลังงอนะคะ ให้ยืดหลังขึ้นมาให้ตรงเลย จับค้างไว้นะคะ แล้วก็นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆค่อยๆคลายท่าออกค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอหันด้านข้างนะคะ เด็กๆจะได้เห็นได้ชัดๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งปลายเท้าขึ้นมานะคะ นั่งหลังให้ตรงนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆโน้มตัวลงไปนะคะ แตะที่ข้อเท้าหรือว่าปลายเท้าก็ได้ ค้างท่าไว้แล้วก็นับพร้อมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้าๆนะคะ ค่อยๆคืนตัวขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้จะให้เด็กๆทำเหมือนท่าปูไต่ค่ะ เด็กๆค่อยๆวางมือนะคะ แล้วก็ทำเป็นปูไต่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ไต่ลงไป ไต่ลงไป ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ แล้วก็จับไว้ที่ปลายเท้าหรือว่าข้อเท้าเหมือนเดิมเลย นับค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ทำสมาธิแล้วก็ยืดเหยียดร่างกายกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานพร้อมกับทำท่าโยคะไปด้วยค่ะ นิทานเรื่อง หมีน้อยผู้โดดเดี่ยว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันกว้างใหญ่ มีต้นไม้สูงใหญ่ที่คอยให้ร่มเงาและก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆมากมาย เดี๋ยวเรามาทำท่าต้นไม้กันนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าท่าต้นไม้ทำอย่างไร มาค่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะคะ คุณครูเมย์ให้เด็กๆเอาขา วางไว้ที่ข้อเท้าใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นมา โดยที่เอาเท้าขึ้นมาวางไว้ที่ใต้หัวเข่าของตัวเอง ครั้งนี้คุณครูเมย์ขอเพิ่มความยากอีกนิดนึงค่ะ เด็กๆสามารถเอามือนะคะ ช่วยจับเท้าได้ เอาเท้านะคะ มาวางแตะไว้ที่ต้นขาด้านบนนะคะ เด็กๆไม่เอาเข่ามาไว้ด้านหน้านะคะ ให้ดันเข่าไปด้านข้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำท่าต้นไม้กันค่ะ เด็กๆค่อยๆวาดมือขึ้นไปนะคะ ให้สูงๆ เป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่อยู่ในป่า ค้างท่าไว้และนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆค่อยๆคลายท่าช้าๆนะคะ ค่อยๆวาดมือลง พร้อมกับเอาขาวางลงค่ะ ขอท่าต้นไม้อีกข้างหนึ่งนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเท้านะคะ แตะไว้ที่ต้นขาด้านบนนะคะ ดันเข่าออกไปด้านข้าง ค่อยๆวาดมือขึ้นไปค่ะ เป็นต้นไม้สูงๆ ค้างท่าไว้นะคะ แล้วนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆค่อยๆวาดมือลงค่ะ แล้วก็เอาขาลงช้าๆนะคะ ในป่าแห่งนี้ก็มีแม่หมีกับลูกหมีอาศัยอยู่ เด็กๆคะ เด็กๆว่าหมีชอบกินอะไรคะ คิดออกหรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ชอบกินน้ำผึ้ง เจ้าลูกหมีจอมซนนะคะ ก็ปีนป่ายขึ้นไป เพื่อที่จะไปเก็บน้ำผึ้งมากิน เดี๋ยวเรามาทำท่าผึ้งกันค่ะเด็กๆ ท่าผึ้งนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะขอหันด้านข้างนะคะ เด็กๆจะได้เห็นท่าชัดๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยืนแยกเท้าออกจากกันนิดนึงนะคะ กดเท้าไว้ที่เสื่อให้แน่นๆ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยกขาฝั่งเดียวกับคุณครูเมย์เลย ยกไปด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเด็กๆอยากที่จะยกเท้าให้สูงขึ้นนะคะ ให้เด็กๆโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ นี่ แล้วก็เอามือนะคะทำเป็นปีกผึ้ง ส่งไปด้านหลัง มองตรงไปข้างหน้าค่ะ ค้างท่าไว้แล้วนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางขาลงช้าๆค่ะ ขออีกข้างหนึ่งนะคะ หันด้านนี้นะ จะได้มองเห็นชัดๆ แยกเท้าออกจากกันนิดนึงค่ะ กดที่เสื่อไว้แน่นๆเลย หลังจากนั้นให้ยกขานะคะ ไปด้านหลังฝั่งเดียวกับคุณครูเมย์นะคะ ถ้าอยากให้เท้ายกสูงให้โน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ นี่แบบนี้เลย กางปีกผึ้งให้ด้วย มองตรงไปข้างหน้า นับค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงช้าๆค่ะ ในระหว่างที่ลูกหมีกำลังกินน้ำผึ้งบนต้นไม้อย่างมีความสุข ก็มีนักรบค่ะเด็กๆ นักรบเดินผ่านมา แล้วก็มายิงแม่หมีจนถึงแก่ความตาย เดี๋ยวเรามาทำท่านักรบกันค่ะ ท่านักรบนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆแยกขาออกจากกันนะคะ แยกออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ต้องไม่เสียการทรงตัวนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆหันปลายเท้าฝั่งเดียวกับคุณครูเมย์นะคะ นี่หันปลายเท้าไปด้านข้างแบบนี้เลย ยกแขนนะคะขึ้นระดับไหล่ ให้แขนตึงนะคะ เด็กๆไม่เอาลงอย่างนี้นะ ไม่ขึ้นสูงด้วย เอาแค่ระดับไหล่พอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆหันหน้าไปมองปลายนิ้วมือ แล้วก็ย่อเข่าลง ค้างท่าไว้นะคะ แล้วนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆค่อยๆหันหน้ากลับมาค่ะ แล้วก็คืนตัวขึ้นมา ค่อยๆหุบขาเข้ามา อ่า ได้ไหมคะ ขออีกข้างนึงนะคะ เด็กๆ ยืนแยกขาออกจากกันเหมือนเดิมเลย นี่ เมื่อกี้ที่คุณครูเมย์ให้เด็กๆหุบขานะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆพักขาค่ะ แยกออกจากกันเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ หันปลายเท้าฝั่งด้านเดียวกับคุณครูเมย์นะคะ นี่ไปด้านข้างเหมือนเดิมเลย ยกแขนขึ้นมาระดับไหล่ หันหน้าไปมองที่ปลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ย่อเข่าลงไป ค้างท่าไว้นะคะ แล้วก็นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆหันหน้ากลับมาค่ะ เอาแขนลงพร้อมทั้งหุบขาเข้ามา อ้าว นวดขาหน่อย ท่านักรบค่ะเด็กๆ นักรบที่เดินผ่านมาได้ใช้ธนูยิงแม่หมีจนถึงแก่ความตาย เดี๋ยวเรามาทำท่าธนูกันนะคะเด็กๆ ท่าธนูนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนอนคว่ำหน้าลงไปนะคะ เอามือประสานไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็เอาคางวางลงที่มือของตัวเอง มองตรงไปข้างหน้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆพับขาขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ เอามือทั้งสองข้างนะคะ อ้อมไปจับที่ข้อเท้าไว้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆออกแรงนะคะ ดึงให้หน้าขานะคะ แล้วก็หน้าอกของตัวเองลอยขึ้นมาจากพื้นให้ได้มากที่สุด แล้วก็มองตรงไปข้างหน้า ค้างท่าไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวนับพร้อมกันค่ะ แบบนี้เลย เป็นท่าธนูนะคะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางลงช้าๆค่ะ เอามือพักไว้นะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยผ่อนคลายได้ เจ้าลูกหมีจอมซนที่กำลังกินน้ำผึ้งอยู่บนต้นไม้อย่างมีความสุข เมื่อเห็นว่าแม่ของมันโดนยิง ก็เลยรีบลงมาจากต้นไม้ และก็เข้าไปกอดกับแม่หมี นักรบเห็นว่าลูกหมีกำลังกอดอยู่กับแม่หมี ก็เกิดสำนึกผิดที่ยิงแม่หมีไป เพราะว่ากลัวแม่หมีจะมาทำร้ายตัวเอง นักรบได้คุยกับเพื่อนๆ และบอกเพื่อนๆว่าจะพาลูกหมีกลับไปด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ลูกหมีอยู่ในป่าอย่างโดดเดี่ยวตัวเดียว จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานโยคะเรื่องลูกหมีผู้โดดเดี่ยว แม่หมีได้ถูกนักรบยิงจนตาย แต่ว่านักรบก็เกิดความสำนึกผิดเลยพาลูกหมีกลับไปด้วย ชีวิตของเจ้าลูกหมียังไม่จบเท่านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถตามต่อนะคะ ได้ในกิจกรรมโยคะคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ แล้วพูดพร้อมกันว่า นมัสเต เด็กๆ คะ เมื่อเวลาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น การออกกำลังกาย หรือว่าเมื่อเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆกลับมาที่บ้านเด็กๆต้องรีบอาบน้ำนะคะ รักษาความสะอาดของร่างกาย อีกอย่างเลยเด็กๆต้องใส่แมสตลอดเวลาหรือไม่ก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเจ้าโรคโควิดเนี่ยยังอยู่กับเราไปอีกนานเลยค่ะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เด็กๆเมื่อเวลาทำกิจกรรมโยคะแล้ว ถ่ายคลิปนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูเมย์ดูด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าเจ้าลูกหมีเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย